สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึกนนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะครับที่จะได้คุยกันในเรื่องสำคัญที่สุดของชีวิตครูนะครับ เพราะว่าชีวิตครูก็คือชีวิตของคนที่สอนคนให้เกิดความรู้นะครับ เพราะนั้นวันนี้ดรสมนึกจะมาคุยกับท่านเรื่องการเรียนรู้หรือความรู้เป็นยังไงนะครับ เพราะว่านี่คือศาสตร์ขั้นสูงสุดที่ครูจะต้องรู้จะต้องเอาไปใช้ จะต้องเข้าใจแม้ว่าจะไม่ออกข้อสอบได้ทั้งหมดก็ตาม แต่ว่าถ้าเข้าใจลึกซึ้งแล้วเนี่ยจะไปตอบคำถามได้หลายสถานการณ์นะครับ อันนี้เรามาดูกันว่าความรู้คืออะไรนะครับ ความรู้ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า knowledge นะครับ knowledge เนี่ยเป็นระดับความรู้กลางๆนะครับ เรียกว่าความรู้ระดับขั้นพื้นฐานก็คือสัมผัสกับการรับรู้แล้วก็ทำมาว่าได้เจออะไรได้เห็นอะไร เช่นคนเราเนี่ยมีกายอารมณ์จิตใจนะครับ เราเนี่ยมีกายอารมณ์จิตใจ สังคมอะไรนะเป็นตัวภายนอกนะครับ กายอารมณ์จิตใจเนี่ยความรู้มาสัมผัสทางกายทางมือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางสัมผัสใดสัมผัสหนึ่งก็ตามเนี่ยเรียกว่ากายรับรู้เป็น perception ทางด้าน psychology ก็คือด้านร่างกายนะครับ ทีนี้เมื่อความรู้เข้ามาทางอายตนะหรือว่าร่างกายภายนอกเนี่ยนะครับกายตั้งแต่กายตาหูจมูกลิ้นกายใจเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้าไปภายในร่างกายนะครับ ภายในร่างกายเนี่ยเราเรียกมันอยู่สองอย่าง แต่ว่าจริงๆในภาษาวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะใช้พูดว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่ามันสืบชุนเข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะเข้าสู่ระบบประสาทนะครับเมื่อ perception คือรับรู้แล้วเนี่ยมันก็จะสืบชุน การสืบชุนนี่เขาบอกว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าเคมีนะครับ ที่จะส่งผ่านมาที่สืบชุนมาที่เส้นประสาทแล้วก็ไปสู่สมองนะครับ แต่ของคนไทยเนี่ยก็พูดเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้ภาษาต่างกันก็คือสืบชุนไปที่ระบบประสาทก็คืออินทรีย์ภายในตัวอินทรีย์ของเรานี่ก็รับรู้แล้วก็ไปที่สมองนะครับ สมองสั่งการก็จะมีความรู้สึกหรืออารมณ์เนี่ยเข้ามาผนวกด้วยว่านี่คือดีไม่ดีไปถูกใจหรือไม่ใจฝรั่งก็เรียกว่าอีโก้ไม่อีโก้เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็รับรู้แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบหรือเอาไปสืบเนื่องต่อไปกับไปเปรียบอ่าคือว่าไปบอกว่าเอ๊ะนี่คืออะไรนะครับ ถ้ามีเคยเห็นอ่าเห็นลูกแก้วอันนี้เห็นก็คือลูกแก้ว เห็นปลานี่ก็คือปลานี่ปลาอะไรปลาช่อนปลาดุกมันก็จะตอบมาแล้วก็อ่าร่างกายก็จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยนะครับ เป็นการรับรู้แล้วก็รู้นะครับ อันนี้คือรู้ทีนี้รู้ได้อย่างไรนะครับ เราก็จะพูดกันง่ายๆว่าคือการรับรู้เนี่ย จะรับรู้ได้ดีได้ มากได้น้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสามส่วนก็คือ คุณภาพนะครับร่างกายมีคุณภาพจิตใจมีคุณภาพ อารมณ์มีคุณภาพคืออารมณ์ดีมันก็รับรู้ได้ดีนะครับ สมรรถภาพก็คือรับรู้ได้เจออะไรมารับรู้ได้ตลอดป่วยไข้เจ็บป่วย การรับรู้ได้ดีก็ถือว่ามีสมรรถมีสมรรถนะหรือสมรรถภาพนะครับแล้วก็ มีประสิทธิภาพก็คือเรียนรู้ได้จำได้คงทนนะครับแล้วก็เอาไปใช้ต่อเนื่องได้อย่างดีเป็นปกตินะครับอย่างที่ เราไป คัดเลือกคนเป็นหมอเนี่ยทำไมถึงต้องเอาคนที่มีความ <coughs> รู้ความจำดีนะครับ แล้วก็มันต้องจำได้เยอะๆเพราะว่าคนเป็นหมอเนี่ยรักษาคนคือสิ่งรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือรักษาคนไม่ให้ตายเรียกว่ามี มีคุณภาพเนี่ยนะครับต้องเอาคนที่เก่งจำได้ดีจำได้เยอะก็คือมีสมรรถนะ ในเรื่องการจำมีประสิทธิภาพในเรื่องการจำแล้วก็มี ประสิทธิภาพนะครับก็คือคิดออกถูกได้เร็วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ของคนนะครับก็จะ เรียนรู้ได้จากการสัมผัสของร่างกายแล้วก็เข้ามาสู่ร่างกายข้างในก็คือจิตใจและอารมณ์นะครับนี่เป็น กระบวนการเรียนรู้นะครับทีนี้กระบวนการเรียนรู้ มันมาจาก กระบวนการอะไรบ้างนะครับกระบวนการทางปัญญาก็คือที่จะให้เกิดความรู้ที่สูงขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ ภาษาไทยเขาใช้คำว่าโสตมยปัญญาก็คือการเรียนรู้ได้จากการใช้อายตนะทั้งหกเนี่ยรับรู้มานะครับเป็นการรับรู้ขั้นพื้นฐานนะครับแต่ถ้าสูงไปกว่านั้นนะครับก็ใช้จินตมยปัญญาก็คือการคิด ต่อคิดต่อเนื่องนะครับในหลักการก็คือรับรู้มาแล้วพอรู้เรื่องแล้วว่าเป็นอะไรก็คิดต่อว่าถ้าเจอสิ่งแบบนี้มันจะเป็นอะไรจะใช้ประโยชน์ยังไงเอาไปทำอะไรต่อเห็นประวัติสุโขทัยแล้วต้องเป็นประวัติอยุธยาไหมประวัติกรุงธนบุรีไหมพวกนี้แหละครับเป็นความรู้ที่เอามาเชื่อมกันก็คือคิดเชื่อมต่อเสร็จแล้วจึงจะไปสู่ระดับสูงก็คือ ปัญญามยปัญญาก็คือการคิด เรียกว่าแบบสมาธิปัฏฐานก็คือการ เรียนรู้โดยการ คิดต่อเนื่องอย่างเช่นไอน์สไตน์เนี่ยนะครับพอคิดขั้นสูงขึ้นไปเนี่ยทำไมเขาถึงจะคิดว่าอ่า อ่า อะไรนะพลังงาน เอ็ม ซี ว่าอะไร E เท่ากับ เอ็ม ซี กับยกกำลังสองเนี่ยนะครับเป็นคิดจินตนาการนะครับ คิดอะไรจากมวลจาก ไปสู่พลังงานปรมาณูเนี่ยนะครับเป็นความรู้ที่เขาสร้างขึ้นมาได้โดยด้วย จากพื้นฐานแล้วก็มาสู่การคิดมาสู่ระดับปัญญานะครับก็จะยาวต่อไปนะครับว่า เมื่อได้ความรู้ในระดับ ปัญญาแล้วเนี่ยยังสูงต่อไปได้อีกว่าปัญญาเนี่ยมันเป็น อาจจะเป็น wisdom นะครับคือรู้พื้นฐานนี่เป็น knowledge ถ้าสูงกว่านั้นก็เรียกว่า ระดับปัญญาเป็น wisdom นะครับ wisdom เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปหา คำว่าประเพณีวัฒนธรรมก็คือความรู้ที่ดีที่ถูกต้องที่เหมาะสมใช้กับสังคมได้ก็กลายเป็นระดับ ทรีตหรือระดับประเพณีหรือวัฒนธรรม สูงกว่าประเพณีวัฒนธรรมจึงจะเป็น ทฤษฎีนะครับก็คือใช้ที่ไหนก็ได้ถูกต้องเหมาะสมเช่นทฤษฎีของ ไอน์สไตน์ที่ว่านี่นะครับใช้ไหนใช้ที่ไหนก็ได้ทฤษฎีของนักปรัชญาหรือนัก วิทยาศาสตร์ที่ คิดเรื่องยาเรื่องหลักการอะไรต่างๆนี่ก็เป็นทฤษฎีที่ใช้แล้วเนี่ยไม่ผิดนะครับผิดพลาดน้อยที่สุดจนสูงที่สุดนะครับ ก็เป็นระดับ philosophy ก็คือระดับปรัชญานั้นนะครับเพราะนั้น องค์ความรู้ที่มนุษย์เรียนรู้เนี่ยนะครับจากพื้นฐาน องค์เป็นหน่วยที่หนึ่งเขาเรียกว่า mass จาก mass นี่ก็คือเป็น data ใช่ไหมครับจากมวลมาเป็น data ก็คือข้อมูลจากมวลมาเป็นข้อมูลจากข้อมูลมาเป็นสารสนเทศมันเรียก information จากสารสนเทศเป็น knowledge จาก knowledge เป็น wisdom นะครับจาก wisdom ค่อยมาเป็น theory นะครับจาก theory ก็ไปเป็น philosophy นี่คือระดับฐานความรู้ของมนุษย์นะครับซึ่งองค์ความรู้นี้เนี่ยมันพัฒนาจากกระบวนการทางโลกมากว่า หลายก็คือตั้งแต่มนุษย์เกิดขึ้นมานะครับก็พัฒนามาก็หลาย หลายพันปีเป็นหมื่นๆปีนะครับแต่ว่า ในปัจจุบันถ้าเราพูดไปแล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยไม่มีอะไรที่จะเทียบมนุษย์ได้นอกจากสิ่งที่มนุษย์จะผลิตขึ้นมาใหม่ที่เรียกเรียกว่า เอ ไอ นะครับเคยเห็นไหมครับว่า เอ ไอ เนี่ยนะครับ มาสามารถที่จะเป็น ผู้อ่านประกาศข่าวได้แทนคนวิเคราะห์ข่าวได้นะครับ นั่นยังน้อยไปนะครับยังมี เอ ไอ ที่เป็นผู้พิพากษาเนี่ยหรือไม่ก็เป็นเครื่องมือของผู้พิพากษาเพราะว่า เอ ไอ ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์กฎหมายในลักษณะเดียวกันได้เป็นพันๆกฎหมายหรือว่ากฎหมายทั้งฉบับเป็นพันๆชุดเป็นทุกคดีเนี่ย ใช้เวลาในสิบวินาทีวิเคราะห์ได้เลยว่า ศาลทั้งโลกตัดสินในคดีนี้ลักษณะนี้ว่ายังไงนะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของคนเดี๋ยวนี้ก็มาฝากไว้กับ เอ ไอ หรือเครื่องมือที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแต่ถ้า มนุษย์สร้างขึ้นแล้วเนี่ย ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เอาไปใช้ได้ แทนคนได้ก็จะยุ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเอาละเรามารู้ว่าความรู้ของคนเกิดขึ้นยังไงมายังไงไปยังไงพอสมควรนะครับแต่ว่าวันนี้พูด รวดเร็วไปหน่อยอาจจะไม่ไม่ชัดแต่ว่าอยากจะพูดก็ฝากไว้ก่อนว่าความรู้ของคนที่ที่ครูจะสร้างให้เกิดกับผู้เรียนเนี่ยก็มีทุกระดับนะครับตามระดับชั้นของผู้เรียนตามระดับชั้นของของครูที่จะสามารถสร้างผู้เรียนให้เกิดระดับความรู้ได้นอกจาก ที่ เก่งขึ้นมาเองก็คือเรียนรู้มาพอสมควรแล้วก็จะเรียนรู้ต่อได้เองนั่นก็คือ ความความเป็นปัญญาเลิศหรือความเป็นอัจฉริยะของผู้เรียนก็มีอีกระดับหนึ่งซึ่งก็มีกันทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้น ความเป็นครูต้องรู้สิ่งที่เราจะไปทำหน้าที่นี่ตัวนี้ก็คือความรู้ของ คนนะครับความรู้ของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เรียนรู้กันมาที่เรียกว่าคนนี่แหละซึ่งเราจะไปสอนเนี่ยต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นอะไรมาจากไหนไปยังไงนะครับมีถึงขั้นไหนเนี่ยเป็น องค์ความรู้ขั้นสูงนะครับสำหรับคนที่จะเป็นครูวันนี้เรามาเรียนรู้กัน พอสังเขปนะครับเดี๋ยวจะพูดกันใหม่ในครั้งต่อไปก็จะเชื่อมโยงกับองค์ความรู้นี้นะครับสำหรับวันนี้เราได้คุยเรื่องสำคัญนะครับก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ